เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาของวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครได้ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและลูกหลานชาวไทยทรงดำหนองสองห้องจังหวัดสมุทรสาครได้จัดโครงการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมไทยทรงดำขึ้นที่วัดหนองสองห้องตำบลหนองสองห้องอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร โดยในปีนี้ได้รับเมตตาจากพระพรหมเสนาบดีกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะภาคเจ็ดวัดปทุมคงคาราชวรวิหารเยี่ยมชมกิจกรรมของลูกหลานเชื้อสายชาวลาวโซ่งที่ยึดถือปฏิบัติกันสืบต่อมาขณะที่ในพิธีเปิดมีนายฐิติพงษ์ เตละวานิชสมาชิกสภาอบจ.สมุทรสาครเป็นประธานเปิดโครงการพร้อมกันนี้ยังได้รับเกียรติจากนายชยพลรัตนวิสุทธิกุลในอำเภอบ้านแพ้ว นายนรินทร์เสวีสมาชิกสภาอบจ.สมุทรสาครและคณะ พันตำรวจเอกเสรีธการจันด้วงผู้กำกับการสภ.บ้านแพ้วหัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนประชาชนและพี่น้องชาวไทยทรงดำทั้งจากในจังหวัดสมุทรสาคร ตัวแทนจากพื้นที่อื่นๆทั่วประเทศจำนวนมากและชาวลาวโซ่งจากประเทศเวียดนามมาเข้าร่วมงานโดยทุกคนได้แต่งกายด้วยชุดประจำถิ่นของชาวไทยทรงดำอันเป็นอัตลักษณ์ที่มีมาอย่างยาวนานถึง สองร้อยสี่สิบหก ปีนับตั้งแต่ชาวไทยทรงดำหรือชาวลาวโซ่งอพยพย้ายถิ่นฐานเข้ามาอยู่ในผืนแผ่นดินไทยค่ะด้วยจังหวัดสมุทรสาครเป็นแหล่งรวมอารยธรรมอันเก่าแก่ของประเทศไทยจังหวัดหนึ่งมีกลุ่มชนชาติพันธุ์หลากหลายเชื้อชาติอพยพอาศัยอยู่ร่วมกันมีกลุ่มคนไทยเชื้อสายลาวโซ่งหรือไทยทรงดำซึ่งเป็นกลุ่มชนชาติพันธุ์ที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมายาวนานรวมถึงวัฒนธรรมที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตนส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในพื้นที่ตำบลหนองสองห้องและตำบลโรงเข้อำเภอบ้านแพ้วซึ่งในแต่ละปีจะมีการรวมตัวกันของชาวไทยทรงดำในพื้นที่และตำบลข้างเคียงในวันที่ สอง เมษายนของทุกปีเพื่อส่งเสริมสืบสานศิลปะวัฒนธรรมและอนุรักษ์ประเพณีที่ดีงามให้คงอยู่สืบต่อไป จนถึงอนุชนคนรุ่นหลังค่ะทั้งนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครได้ตระหนักและเล็งเห็นถึงความสำคัญของการบำรุงรักษาศิลปะจารีตประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่นและวัฒนธรรมอันดีงามจึงได้จัดทำโครงการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมไทยทรงดำอบจ.สมุทรสาคร ประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้นเพื่อเป็นการส่งเสริมสืบสานศิลปะวัฒนธรรมอนุรักษ์ประเพณีที่ดีงามของท้องถิ่นและส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมร่วมกันของเยาวชนและประชาชนชาติพันธุ์ไทยทรงดำให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีมีความเข้มแข็งส่งเสริมให้ได้มีการพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดการมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆอีกทั้งยังส่งเสริมการท่องเที่ยวทางด้านวัฒนธรรมประเพณีของจังหวัดสมุทรสาครต่อไป ขณะที่กิจกรรมภายในงานที่จัดขึ้นก็มีทั้งการจัดนิทรรศการ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับการทอผ้า การเย็บปักถักร้อย การแต่งกายด้วยผ้าพื้นบ้าน การประกอบอาหารพื้นบ้าน การละเล่นพื้นบ้าน การแสดงวัฒนธรรมทางดนตรี การแสดงศิลปะการร่ายรำ การร้องและดนตรีพื้นบ้านเป็นต้นค่ะ
สนับสนุนโดย เอ็ม ซี FiberNet เน็ตบ้านเริ่มต้น สองร้อยเก้าสิบ บาทต่อเดือน เร็วแรงได้ใจ พร้อมทีมบริการหลังการขาย